อริยสัจสี่ คือพระสูตร ที่สามารถเปลี่ยนปุถุชน เป็นอริยบุคคลได้ ถ้าเราได้ใคร่ครวญ ได้เข้าใจอย่างแท้จริง พระองค์กล่าวความจริงสี่ประการคือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ทุกข์ ก็คืออุปทานในขันธ์ห้า พระองค์ให้ กำหนดรู้ สมุทัย ก็คืออวิชชาและภวตัณหา พระองค์ให้กำหนดละ นิโรธ ก็คือ วิชชาและวิมุตติ พระองค์ให้กระทำให้แจ้ง มรรค ก็คือสมถวิปัสสนา พระองค์ให้ กระทำให้มากเจริญให้มาก พระสูตรปฏิจจสมุปบาทนี้ เป็นการกล่าวโดยพิสดาร ในเรื่องของสมุทัย ที่ต้อง กำหนดละ และนิโรธ ที่ต้อง กระทำให้แจ้ง เราจึง ควรหมั่น กระทำในใจ เป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียวนั้น ให้บ่อยครั้ง ดังนี้ อิทะภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทังเยวะ สาธุกัง โยนิโส มนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวก ในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสมิงสติ อิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทา อิทังอุปชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย สังขาระปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป นามรูปปัจจยาสลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน อุปาทานะปัจจยาภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ ภวะปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยาชลามะละนัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ความชรา ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสสะ เกวะละสะ ทุกขขันธสะ สมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชายะตเววะ อเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโท เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธา นามรูปะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธา สลายตนะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธา ชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา ชลามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสา นิรุชชันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ความชรา ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย จึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขขันธัสสะ นิโรโธโหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ สาธุ
สำหรับการแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ เป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นและเบื้องปลาย ในพระสูตรแรกก็คือปฏิจจสมุปบาทนี้ ผมก็จะขยายความให้เพื่อให้เข้าใจโดยสังเขปนะครับ อริยสัจสี่ที่พระองค์พูดเนี่ยตัวทุกข์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะดับตัวทุกข์ได้ เราต้องละเหตุแห่งทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ก็คือปฏิจจสายเกิด และการดับแห่งทุกข์ก็คือปฏิจจสายดับนะครับ เพราะฉะนั้นความทุกข์เกิดขึ้นได้อย่างไร เราถึงจะรู้ว่าเราจะดับเขาได้อย่างไร ความทุกข์พระองค์บอกว่าเกิดจากเพราะเรามีอวิชชาเป็นปัจจัย คำว่าเป็นอวิชชาเป็นปัจจัยคือความไม่รู้ เพราะสัตว์เนี่ยผู้มายึดติดเนี่ยไม่รู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ของเรา ก็เลยมีความเข้าใจผิดว่าเป็นของเราขึ้นมา ก็เลยมายึดมั่นถือมั่น โดย ใช้ การยึดที่เรียกว่าอุปทานในขันธ์ห้า เริ่มจากการเข้าไปปรุงเป็นวิญญาณ จากมโนคือสังขารทั้งหลายก็เป็นวิญญาณ วิญญาณเกิดขึ้นเป็นภาษาก็จะมีนามรูปเป็นองค์ประกอบของภาษาครบ เมื่อองค์ประกอบของภาษาครบ ก็จะทำให้เกิดความพอใจความอยากความยึดจึงเกิดความคิดติดตรึกจึงเกิดการเกิดคือชาติ เมื่อเกิดการเกิดแล้วก็เกิดชรามรณะ และความทุกข์ต่างๆต่อไป นี่คือความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์จะเกิดขึ้นลักษณะนี้ แปลว่า ไม่ว่าไม่ว่าเราจะมีผัสสะที่กระทบอะไรมันจะเกิดจากตัวตั้งของความไม่รู้ว่ามันไม่ใช่ของเราแล้วเราก็ไปยึดไว้ตลอด วิญญาณไปวางที่ผืนนาไหนเราก็รู้สึกว่าผืนนานั้นเป็นของเราเป็นตัวเรา จึงเกิดความเกิดความแก่ความตายและความเศร้าโศกต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับ พระเจ้าเลยบอกว่าเมื่อ เกิดการเกิดการแก่การตายแล้ว ปุถุชนหรือผู้ไม่ได้สดับก็จะเข้าใจผิดว่านั่นคือตัวเราคืออัตตา นะครับคืออัตตาตัวเราเมื่อเกิดอัตตาก็จะมองว่า มันเป็นของเรามันเป็นตัวเรามันเป็นตัวตนของเราจึงเกิดความ หอมหวานคือความ อาสาทะคือรสอร่อยของมันก็เกิดการยึดจึงเกิดนันทิ คือความเพลินจึงเกิดสัญโยคะคือจิตผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจของความเพลินนั้นๆเมื่อเกิดสิ่งนี้ก็จะไปพอกพูนความเป็นอวิชชา ให้มีมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆวิธีการก็คือจะต้องเป็นสายดับ เราจะต้องดับทุกตัวนี้อย่างเป็นระบบพระเจ้าก็เลยบอกว่าการที่จะต้องดับให้ได้เนี่ยเราก็ต้องมองที่เมื่อมีการเกิดคือชาติและมีชราและมรณะคือเสื่อมระดับแล้วเราต้องรู้ว่าตัวนั้นไม่ใช่อัตตานะแต่มันเป็นอนัตตาคือความเป็นตัวตนชั่วคราวนี่คือองค์ความรู้ของพระเจ้าที่มองขันธ์ห้าว่าเป็นอนัตตาคือเกิดคือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เมื่อมองเป็นอนัตตาแล้วเราจะรู้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เพราะมันดับไปเรียบร้อยเป็นอนัตตาแล้วเราจะเห็นเป็นตัวเราได้ยังไง เมื่อสัตว์มีความเห็นที่ถูกต้องก็จึงรู้ว่าการยึดสิ่งที่ไม่ใช่ของเราก็จะเป็นทุกข์เปล่าๆจึงเกิดการเห็นโทษในการยึดเมื่อเห็นโทษแล้วจึงเบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายจึงคลายกำหนัด และจังหวะนี้แหละที่คลายกำหนัดไปเรื่อยๆก็จะไปคลายกำหนัดที่อวิชชาคือความไม่รู้ว่าไม่ใช่ของเราจะค่อยๆลดลงความเข้าใจผิดว่าทุกอย่างเป็นของเราจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงลงไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวนะจะค่อยๆเกิดขึ้นเกิดขึ้นจนดับไป นี่แหละครับก็คือปฏิจจสมุปบาททั้งสายเกิดแห่งทุกข์และก็สายดับแห่งทุกข์สรุปแล้วสิ่งที่เราจะต้องรู้ให้ดีที่สุดก็คือเราจะเดินมรรคยังไงพระองค์ก็บอกว่าเมื่อเห็นปฏิจจสายเกิดสายดับแล้ววิธีการเดินมรรคที่เรียกว่านิสรณะก็คือการละนันทิ การละนันทิ โดยใช้วิธีการเข้าไปเห็นการเกิดดับคือตั้งแต่ชาติชรามรณะเห็นการเกิดดับเรียบร้อยปุ๊บ อย่าให้คิดว่าเป็นอัตตาให้คิดว่าเป็นอนัตตาเมื่อเรารู้ว่าเป็นอนัตตาเป็นปัญญาขั้นแรกแล้วเราก็จะคิดต่อไปว่า เนตังมามะเนโสมาสมินะเมโสอัตตามันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่ตัวเรามันไม่ใช่ตัวตนของเรา เมื่อมีความเข้าใจถูกเช่นนี้แล้วเท่ากับว่า เราก็จะไม่ยึดเมื่อเราเห็นอย่างนี้เราจึงเห็นโทษเมื่อเห็นโทษก็คือเบื่อหน่ายที่เรียกว่านิพพิทาเมื่อนิพพิทาก็จะมีวิราคะธรรมคือความจางคลายในความกำหนัดในอุปทานที่จะยึดตัวนี้ก็จะไปทำให้ อวิชชาจางคลายจางคลายจนลงไปถึงที่สุดด้วยวิชาของการเดินมรรคของการละนันทินะครับเพราะฉะนั้นพระสูตรนี้ก็เป็นพระสูตรที่อธิบายโดยสังเขปง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆและฝึกฝนด้วยวิชาละนันทิการละนันทิด้วยพระสูตรนี้เขาเรียกว่าอุปธิปหานายะอุปธิปฏินิสักขายะคือเข้าไปจัดการเรื่องตัวอุปธิที่ยึดในขันธ์ห้าและให้วิชาที่ถูกต้องว่ามันไม่ใช่อัตตามมันเป็นอนัตตาและมันเป็นนะเมโสอัตตา นี่แหละครับไม่ได้ยากเกินไปการวิ่งด้วยมรรคของปฏิจจานี้ให้ละนันทิให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าละนันทิได้เร็วพระเจ้าก็บอกว่าให้เป็นเหมือนอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศก็เป็นอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิปนินาและถ้าเร็วขึ้นไปกว่านั้นก็เป็นภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิปหินาเช่นกัน อันนี้ก็จะลึกซึ้งขึ้นไปอีกนิดหนึ่งแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้ไปสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นไปเองโดยธรรมชาตินะครับคิดว่าเป็นประโยชน์ในการแทงตลอดอย่างดีที่ทิศด้วยทิฏฐิของพระสูตรนี้นะครับขอบคุณครับสาธุครับ